ว่านี้โอ้โห 1,800 บาทมาอีก 11,600 บาท โอ้คุณผู้ชมมาอีก 2,800 บาท โอ้ย 3,220 โอ้ยสวยสวยนะครับผม โอ้โหโคตรแจ่มคุณผู้ชม
เอาละครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ บอย แอนด์เดอะแก๊ง ครับทุกคนครับตอนนี้อยู่กับหน้าสูตรหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตนะทุกคนและเกมที่ผมจะพาทุกคนไปเล่นในวันนี้ก็คือ Rooster Rumble นะครับหรือว่าเกมไก่ชนนั่นเองคุณผู้ชมเกมนี้ของค่ายสล็อต pg นะเอาละครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันคุณผู้ชม 96% วันนี้จะเป็นยังไงถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วนะครับก็ไปลุยกันเลยดีกว่านะครับไป มาครับผมทุกคนตอนนี้อยู่ที่หน้าเกมของ Rooster Rumble เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอ้โหเกมนี้เกมไก่ชนแล้วกันนะคุณผู้ชมขอเรียกว่าไก่ชนแล้วกันนะครับผมเกมนี้ก็ถือว่าน่าเล่นมากๆนะคุณผู้ชมโอ้โหวายก็น่าจะเป็นวายล็อกหรือเปล่าเนี่ยสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่สนใจอยากจะรับสูตรหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตนะครับรวมถึงสนใจอยากจะเล่นเกมค่ายเดียวกับผมก็สามารถคลิกมาได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูเกมกันเลยดีกว่าคุณผู้ชมโอ้โหจังหวะนี้ scatter มา3ตัวแล้วนะครับผมมาอีก1ตัวหรือเปล่าจะมาเพิ่มไหมโอ้โหคุณผู้ชมครับผมสวยๆเลย8 free spin นะผมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่าวันนี้ทุนประมาณ400 บาทนะครับยังไงก็ต้องขอฝากคุณผู้ชมที่ดูคลิปนี้อยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Boy and the Gang นะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูเกมกันเลยดีกว่าครับผมโอ้โหจังหวะนี้ 1,000 กับอีก80 บาทโอ้ย 1,128 บาทคุณผู้ชมมาอีก 3,536 บาทโอ้โหมาอีก 1,230 บาทจังหวะนี้มาอีก264 บาทสวยสวยคุณผู้ชม สวยงามมากๆเลยครับผมโอ้โหได้อยู่แล้วเนี่ยขึ้นเป็น mega win ไปแล้วครับผมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันคุณผู้ชมปิดไปที่เท่าไหร่นะครับ ค่อนข้างจะไปไวเหมือนกันนะเกมนี้ <laughs> โอ้คุณผู้ชมยอดแบบวิบวับวิบวับมากๆเลยครับผมโอ้โห super mega win ที่ 7,200 กับอีก90 บาทสวยๆคุณผู้ชม โอ้ยเกมนี้นะครับถือว่าใช้ได้อยู่เหมือนกันนะเนี่ยใครแบบยังไม่เคยลองเล่นนะครับก็ ลองดูได้นะทุกคนลองไปจิ้มลองไปกดเล่นดูได้นะ <laughs> นะทุกคนไปดูกันต่อครับผม โอกาสเหลือ1ครั้งนะทุกคน last free spin โอ้โห น่าเสียดายมากๆนะครับผม total win ปิดไปที่เท่าไหร่ 7,200 กับอีก90 บาทสวยๆคุณผู้ชมแจ่มแมวมากๆครับผมโอ้โหเอาเรื่องเกิน <laughs> เอาเรื่องอยู่นะเกมนี้ ผมขยับ bet เลยแล้วกันนะครับเป็น200 บาทเลยคุณผู้ชมมาลุ้นกันครับผม เกมนี้ก็เกมของค่ายสล็อต pg นะครับภาพสวยๆแบบนี้ก็แน่นอนอยู่แล้วคุณผู้ชมมีค่ายเดียวเท่านั้นนะครับไปดูกันต่อ โอ้ยแต่ผมว่าภาพสวยใช้ได้อยู่นะเกมนี้ คือผมแบบแวะเข้ามาเล่นบ้างนะครับแต่ว่าไม่ใช่เกมหลักที่ผมเล่นเป็นประจำนะคุณผู้ชมสำหรับเกมนี้ Rooster Rumble นะครับผมโอ้โห ไปลุยกันต่อจังหวะนี้20 บาทโอ้โห มาอีก80 บาททุกคนคูณ3โอ้โห120 บาทนะครับผมโอ้ย220 บาท โอ้ถือว่าใช้ได้อยู่แหละไปผมลุยกันต่อ โอ้โหจังหวะนี้สวยสวยเลยคุณผู้ชม430 บาทครับผมมาอีก620 บาทคูณ3มาอีก1โอ้ย5,640 บาทจังหวะนี้โอ้ยมาเรื่อยๆเลยทีเดียวคุณผู้ชมจังหวะนี้โอ้ยใช้ได้นะผมว่า 6,690 บาทเป็น big win ไปครับผมคุณผู้ชมโอ้โหสวยงามสุดๆเลย แจ่มแมวเหมือนกันนะเนี่ยเกมนี้ เหลือต่อผมจังหวะนี้330 บาทคุณผู้ชมมาอีก180 บาทมาอีก 6,000 บาทสวยๆโอ้โหมาอีก240 บาทโอ้ยคุณผู้ชมครับผม มาเรื่อยๆมาเรียงๆเลยครับผม โอ้ big win ไปที่ 6,750 บาทสวยๆครับผมโอ้โห เอาเรื่องเกิน <laughs> แจ่มแมวอยู่นะคุณผู้ชมเกมนี้ ปล่อยให้ผมไปเรื่อยๆเลยตอนนี้ก็บวกมาพอสมควรเลยทีเดียวนะทุกคน โอ้โหไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆเลย โอ้จังหวะนี้ scatter มา2ตัวแล้วทุกคนโอกาสมี3ช่องโอ้โหสวยๆครับผมอย่างนี้ก็แจ่มแมวดี ไก่ทองไปเลย <laughs> คุณผู้ชมครับผมเหลืออีก1ช่องนะครับจะมีมาเพิ่มหรือเปล่าโอ้โห3ตัวก็พอแล้ว8 free spin ครับผมหรือว่า8การหมุนฟรีนะทุกคนโอ้โหน้องไก่แบบเตรียมจะสู้กันแล้วนะ <laughs> โอ้แจ่มแมวอยู่ไปครับผมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันคุณผู้ชมว่า free spin จะเกลือหรือเปล่านะครับ ไปโอ้โหจังหวะนี้สวยๆเลย 1,240 บาทคุณผู้ชมมาอีก960 บาทมาอีก960 บาทคูณ8โอ้โหคูณ8ไม่มานะครับผม 3,160 บาทจังหวะนี้โอ้โห 1,800 บาทมาอีก 11,600 บาทโอ้คุณผู้ชมมาอีก 2,800 บาทโอ้ย 3,220 โอ้ยสวยๆเลยครับผมโอ้โหโคตรแจ่มคุณผู้ชมเอาเรื่องเกินปุยหมุยครับผมโอ้โห mega win ไปแล้วโอ้แจ่มแมวเกิน โอ้โหคุณผู้ชม <laughs> เจอดอกหมื่นเมื่อกี้ไปก็สะดุ้งนิดหนึ่งนะครับผม super mega win ไปแล้วปิดไปที่เท่าไหร่เอ่ย super mega win ที่ 19,500 กับอีก40 บาททุกคนโอ้โหโคตรแจ่มครับผม โอ้โห โอกาสเหลือ5ครั้งนะทุกคนเหลือ4ครั้งไปแล้วครับผมจังหวะนี้ 1,600 บาทคุณผู้ชมมาอีก 3,600 บาทโอ้โห เนี่ยครับผมข้อได้เปรียบเลยนะครับผมของเกมประเภทนี้คุณผู้ชมปิดไปที่ 5,200 บาทข้อได้เปรียบก็คือ เราจะเพิ่มตัวคูณไปเรื่อยๆนี่นะคุณผู้ชมถ้าเผื่อเข้าตอนแบบตัวคูณเยอะๆนี่ผมบอกเลยว่ากรี๊ดแตกแน่นอนจังหวะนี้ 2,200 บาทมาอีก 4,400 บาทครับผมเห็นไหมผมบอกแล้ว <laughs> สวยงามจริงๆเอาเรื่องเกินครับผม 6,600 บาท big win นะคุณผู้ชมจังหวะนี้ สวยงามสุดๆไปเลยครับผมโอ้โหโอกาสเหลือ1ครั้งก่อนจะเป็น last free spin ครับผม last free spin ก็ไม่มาคุณผู้ชมแอบเสียดายเล็กๆเหมือนกันนะ โอเคผม total win ปิดไปที่
4,500 บาทสวยๆคุณผู้ชมโคตรแจ่มอะครับผมโอ้โหสวยงามมากๆเอาละครับวันนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับคุณผู้ชมก็เป็นการเล่นตามสูตรที่ถือว่าแจ่มแมวมากๆสวยงามสุดๆครับผมทุน400 บาทบวกมาประมาณ 50,000 บาทนะทุกคนโอ้โหใครสนใจอยากจะรับสูตรหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตที่ผมกำลังใช้อยู่รวมถึงสนใจอยากจะเล่นเกมค่ายเดียวกับผมนะทุกคนก็สามารถคลิกมาได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ทุกคนเลยนะเอาละครับยังไงก็ต้องขอฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง บอย แอนด์เดอะแก๊ง นะทุกคนใครกดให้กันแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับขอให้ร่ำๆเฮงๆรวยๆทุกท่านเลยวันนี้ผมบอย แอนด์เดอะแก๊ง นะครับก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ